วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งคือด้วงมะพร้าวเด้อจ้า หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการไปหาเงินหาคำยามกลางเว้นแล้วก็สิมา อยากกินด้วงมะพร้าวก็เลยสิมาพากันมาล้างท้องก่อนนะจ้าเนาะก่อนที่เฮาสิกินเพราะซั่นมันสิมีกลิ่นเนาะค่ะมันบ่ได้ยากเลยค่ะล้างท้อง นี่ก็คือมี กากมะพร้าวนะคะเอาใส่กะละมังลงไปเลยบ่ได้มีหยังหลาย เป็นเอ็ดอาหารใหม่ให้มันนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะรับประทาน เราก็ต้องล้างท้องมันซะก่อนบ่ซั้นมันสิมีกลิ่นมันสิบ่แซ่บ แล้วสิเป็นกลิ่นหัวอาหารเก่าที่เราเลี้ยงมันเนาะค่ะนี่คือด้วงตัวนี้ด้วงมะพร้าวตัวนี้เราเลี้ยงเอาเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงจากกะละมังพวกหัวอาหารพวกมันใส่ลงไป อยากกินรสชาติใดก็หามาใส่เอาเลยเด้อมันมีหลายๆรสชาติเลยจ้ะอันนี้ คือวัตถุดิบที่เรามีนี่มีแต่กล้วยหอมทอง นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย แต่ปกติแล้วคนอยากกินใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ฟักทองก็ได้ ใส่หมักฮุ่งหมักมะละกอแตงโมหยังก็ได้เบิดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยบ่ยากจ้ะส่ำนี้แค่นี้เองแล้วก็แค่เอาด้วงลงกะละมัง แค่นี้จ้ะ เอาลงไว้เลย บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายจ้ะแค่นี้แหละก็หาแนวมาปิดไว้แค่นั้นค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเรามาเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด